แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อจีนค่ะ
อันนี้ขอมาถามนะคะ เคยไปประเทศจีนไหมคะ
อ๋อไม่เคยค่ะ
เราถ้าไม่เคยไปเนี่ยแล้วอยากไปประเทศจีนไหมคะ
เออก็อยากไปนะคะดูแล
ทัศนคติของตัวเองให้กับประเทศจีนนะคืออะไรคะ
เออ <laughs> ค่อนข้างไปในทางลบนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็อยากลองไปดูค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อแซนค่ะ
จะถามว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวจีนเคยไปประเทศจีนไหมคะ
อ๋อ ไม่เคยไปค่ะ
ไม่เคยไปแล้วอยากไปไหมคะ
ก็ มาก็ไม่ก็อยากนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ก็โอเค
แล้วทัศนคติที่มีต่อประเทศจีนคืออะไรคะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ ประเทศจีนก็เป็นประเทศที่สวยงามดีนะคะ
ห้องน้ำก็สวยใช่ปะ
ห้องน้ำสวยงามมากพื้นดินทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยนะคะ ถ้าที่ได้ข่าวมาอย่าง
คนก็เสียงเงียบๆใช่ไหมคะ
นี่โดนงูที่จีนกัดใช่ปะ ใช่แล้วนี่งูจีนกัดแต่ไม่เป็นไรงูจีนไม่มีพิษ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะการไปประเทศจีนปลอดภัยมากจริงๆ ก็จบแล้วนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
ของ